สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง,งทุกผู้ทุกคนเลยพ่อไ,งไ,งไง่แม่ญ่ลุงปานาอาทุกผู้ทุกคนจ้าอันนี้ก็จะเป็นโค้งชุดไทยอีรีเนาะโค้งชุดไทยเลยล่ะเพราะว่าตอนที่นั่งไปเอากระปู่สามแปดนี่ก็คือเป็นนาตาจังสีเนาะเล็กน้อพี่น้องเนาะเพิ่น,น,นกระหามากที่ศูนย์เก้าหาแล้วก็แปดเก้าหาสองหาเลขสามตัวก็พี่น้องเลขสามตัวกระหามาก ศูนห้าแล้วก็แปดเก้าห้าเด้อพี่น้องวดไอเทียนั่งไปมากครับลูดอลัล่าเป็นฟันตรงหอเก้าหาเก้าซีเก้าหาหาเก้าซีเกาเก้าซีแล้วก็หกเก้าเด็กลางเป็นฟันตรงไอที่นเกาหแล้วก็เกซวิ่งเก่าลางเลพีน่น้องเนาะบาทนี่ค้งสุดไทยเพื่อนสิฟันตรงหองหางเดียวเม็ดเดียวพี่น้อง ฟันท้วงไอ้หางเดี๋ยวเม็ดเดี๋ยวเลยค่ะพี่น้องเดี๋ยวด้นั่งเก็บกันเด้อปูสามแปดค่ะปูสามแปดเพิ่นฟันท้วงมาแล้วเนะเนะพร้อมกับเลขกลูกสาวเพิ่นค่ะลูกสาวปูจ้ะพี่น้องปูสามแปด บนเก้าวิ่งเก้ากับพี่น้องบนเด่นเก้าวิ่งเก้ากับพี่น้องผู้คนหามา,จากจังมาพี่น้องเนาะคือเก่าบนเก่าล่างเลิกกับพี่น้องผูสามแปด 3, นอพี่น้องเนาะ มันกับฟันต้องงี้เปเดี๋ยวมันคือเก่าคือกันได้พี่น้องพูดสามแฉกศูนย์เก้าห้าลองเก้าหกพี่น้องวิ่งบนเก้า บานนี้ก็วิ่งล่างกับเก้าคือกันได้พี่น้องวิ่งล่างกับเก้าคือกันตัวเดียวพอรอวัดนี่วัดนี่เก่ามาแห้งพี่น้องทุกสำนักเลย ล่างเก้าฟันทงไปที่เก้าห้าเก้าซีค่ะ าห้าเก้าสี่ลูกาสวาวปูสองตัวมาตัวสองตัวมาตัวห้าหกฟันทงโค้งสุดท้าย อันนั้นเป็นใบแรกเนาะพี่น้องเห็นอยู่ในหน้าจอนี่คือใบแรกใบแรกที่นั่งไปกับลูกดอนล่าเนาะบานี้มือนี่นั่งม่นจะไปลูกดอนล่าไปลูกดอนล่าก็เล่ส่งมาให้คุณแม่เอาลงช่องแต่พอขอบอกขอบใจลูกหลายๆเด้อลูกดอนลายคอยลูกจะเลื่อนลงเลื่อนในนาทีกันงานถูกด่านที่ลูกเฮ็ดคอยลูกสมหวังทุกสิ่งย่างที่ลูกคิดนับตั้งแต่บินาทีนี้ไปต้นไปด้วยเถินุณน้ำใจดีสีงามเบาโนหัวมนหน้าตานางฮักนาลูกดอนล่า ยังยังนำใจดีอีกโอบอ้อมอารีเออเพื่อเพื่อแพร่คนจังสิก็ต้องรวยเนาะพี่น้องนเอนอกอ๋อในเชิญเราแล้วได้พี่น้องเด้อปู้สามแปดนาตาเป็นแบบนี้ได้พี่น้องบัดน,นี้เด้อให้เอาไปนี่เลยค่ะเนอกพุ่นเน้นมาเลยค่ะก็คือวิ่งบนเก้าบนคนไหนมั่งหางเดียวกับศูนย์เก้าห้ารองเก้าหกค่ะพี่น้อง ล่างไปก็วิ่งเก้าล่างเนี่ยก็คือเก้าหาเก้าซีเท่านั้นพี่น้องได้มาได้ทั้งล่างทั้งบนค่ะลูกสาวปู่คนไหนหาก็โหมมาตัวหนึ่งพี่น้องฟันท่งโค้งสุดไทยปู่คนฟันท่งให้แล้วเด้อพี่น้องปู่สามแปดบานนี่ต่อไปเข้ากระจิไปต้อเลขเนาะสำนักไดก็ต้องวิ่งหาวิ่งเก่าพี่น้องอาจารย์สิงบาร์เบอร์ค่ะ พอมีเปลี่ยนแปลงเลขเด้อพี่นอ้องอาจารย์สิงห์บาเบอร์เปิ้ลวิ่งบนเก่าวิ่งล่างหาเก่าซีเก่าเจ็ดเก่าเก่าเก่าศูนย์เด้อพี่น้องเลขล่างเพื่อนหายวิ่งหาเไปมีหาหนึ่งหาสามหาเก่าสาม,สามหนึ่งเ่าบนฟันท่วงหากับมาทั้งเก่ามาทั้งหาเพื่อนหาหาเก่าซีเก่าพี่น้องหางเดียวแขนแขนเด้อพี่น้องไอหางเดียวแขนแคด เอาละพิจารณาเบิ่งกับมากระจัดคัดกับพานเด้อพี่น้องทุกผู้ทุคนค่ะอันนี้เป็นโค้งสุทตายโค้งสทตายอิลีค่ะมาเป็นี้เขามาตามต่อปูซีศูนย์ปูซีศูนย์ที่นั่งไปกระลูกดอลลาได้มาแบบนี้เด้อพี่น้องได้มาแบบบนวิ่งเก้าลักซิปบนไนเก้าสามเก้าสีเ่เก้าหกค่ะลักซิปล่างบนไหนสี่มาตวเดียวโคโลเลยพี่น้อง มันี้ีฮอกระม้าบันนี้ปูปูสี่ศูนย์บันนี้มาเป็นโซงมะไห่แล้วว่ามันเป็นโซงมะไ่กับลูกดอนล,ลา่าโซงมะไห่ลูกดอนล,ลา่าไป็ผู้ไปเอาน้อไปน้องเนาะปูสี่ศูนย์สิบหกห้าอ้าหกหก <6 6 S 1> บนวิ่งเก้า เน้นที่เก้าเก้าสามเก้าสี่เก้าหกฟันทุง่งหางเดียวเก้าเจ็ด เลขกลางไปในวิ่งซีค่ะฟันโงมาสองหางค่ะสี่เจ็ดสี่แปดฟันทงโค้งสุดท้ายปูสี่ศูนย์เนอพีนอนพนอนะ่น้องเล็กตรงกันเนอพี่น้องนะน้องก้าวจอมบัวใหญ่อันนี้มาถึงเล็กดวนค่ะ น้องเกาจอมวา,ายใจคนไหนมากแบบนี้พี่น้องตรงก็เรียกปูสีูนย์เลยพี่น้องปูส40ูนย์ฟันตุ้งแห่งหางเดียวก็คือเกาเกาเจ็ดค่ะแล้น,น้องเบงกองปูอ่า ูซีหาพี Luckily, ่น้องปูซีห้าเพิ่งไห่บ้านปูซีหาเพิ่นกิดไห่ปั้นท้องเก่าเพื่อกันพี่น้องบนเก้าบนเก้าจะพี่น้องล่างเพื่อการเก่าเพื่อกันเก่ามากแห้งพี่น้องทุกสำนักเลยเก่ามากแห้งเลกทุกสำนักเลยพี่น้องเอาละจัดจิตเก่าอย่างนั้หนึ่งหลุดเก่าเลยพี่น้อง รูกเก่าเลยได้จาบ,บนันี้ตรงกันก็นกคือเจ็ดเก้าเกเจ็กับพี่น้องฟันตูงไปที่สองเจ็ดสองเเจศนย์เาเจเนาะของปูซีหาบัดนี่มาของมาของอันปูซีศูนย์เนาะที่พนหาบมานนี้พนฟันตงให้ตัวเดียวก็คือ 9, 7, 9, 7, 9, คเก้าเจ็กับพี่น้องเก้าเจ็เจเก้ามาแห้ง มาแรงแซงทางโค้งเลยพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปเป็นกำลังแรงใจให้นั่งในเดอ้อพอแม่เป็นน้องทุกผู้ทุกคนปอใหญ่แม่หญ่ปูย่า,ยา,ยยาก็ได้แล้วก็ฝากากดก,กระดิ่งไปเป็นการแจง้งเตือนคลิปใหม่ๆนะคะ <c oughs> เพื่อที่จะไม่ได้ <c oughs> เพื่อที่จะไม่ต้องพลาดคลิปใหม่ๆเนาะพี่น้องเนาะขอ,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 อทุกคนโชคดหนีนะจ้าโอ้มาเบาเรืองไอ้สูตรอันนี้นอะนัง่นงก็ได้ ใจวีใจวอนใจจดใจจ่อขนยนติดติดติดดินติดดินดลิิติดติติดลิติลติดดรถเกือบชนน้องเดินมองจนนี้เดินมาเดินมองจนนี้เดินมาเดินมองจนเดินมองจนนี้เดินมาดูท่าทางสง่า ອາาวจ่ายสีย่าทีลาล้ามะล่าเอยจ่างเอยโยจ่งราเอยโยจ่งาิไปอมริา